สวัสดีครับท่านผู้อาวุโสทุกท่านครับ วันนี้ผู้น้อยก็มีนิทานปรัชญาจีนนะครับ ซึ่งเป็นนิทานของท่านบรมครูขงจื๊อ ซึ่งท่านก็ได้บันทึกไว้ในหานเฟยจือ เรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า ชี้ก้อนหินให้เป็นทอง เรื่องก็มีอยู่ว่า ในชนบทแห่งหนึ่งก็มีชาย ผู้ยากจนจนมากคนหนึ่ง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะจนอย่างไร จนแม้ขนาดไม่มีเงินจะซื้อธูปเทียน แต่เขาก็ยังคงกราบไหว้อ้อนวอน เซียนหรือผู้วิเศษ ที่มีนามว่าลี่จู อยู่เป็นประจำทุกวัน ผู้วิเศษลี่จู ทราบถึงความซื่อสัตย์และศรัทธาของเขาแล้ว ก็พอใจ จึงใช้ก้อนเมฆเป็นพาหนะ เหาะลงมาที่บ้านของเขา เมื่อท่านลี่จูมองไปรอบๆบริเวณบ้าน เห็นว่าไม่มีทรัพย์สินสมบัติ อะไรที่มีคุณค่าเลย ก็รู้สึกสงสารเป็นอย่างยิ่ง จึงเอานิ้วชี้ชี้ไปยังโม่ ที่อยู่โคนต้นไม้ ทันใดนั้นก็เกิดแสง แวววาววับขึ้น แล้วโม่นั้นก็กลายเป็นทองคำผู้วิเศษ หันหน้ามาทาง ชายผู้ยากจนแล้วกล่าวว่า ทองคำนี้ ข้ามอบให้เจ้าจะเอาไหม ชายผู้นั้นคุกเข่าลงแล้วก็กราบตอบไปว่า ไม่ขอรับไม่ขอรับไม่ต้องการขอรับ เซียน ที่ชื่อ ลี่จูได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกพอใจมาก กล่าวว่า คนที่ไม่โลภในทรัพย์สินเงินทองเช่นเจ้านี้ ข้าสมควรที่จะสอนธรรมะอันประเสริฐ ที่แท้จริงให้กับเจ้า ชายผู้ยากจนก็ตอบกลับอีกว่า ไม่ขอรับไม่ขอรับ ชายผู้นั้นพูดกล่าวตะกุกตะกัก เซียนลี่จู่ จึงกล่าวถามอีกว่า ในเมื่อทองคำเจ้าก็ไม่เอา ธรรมะสูงส่งเจ้าก็ไม่เอา แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดหรือ ชายผู้ยากจน ก็ตอบ เสียงระร่ำระรักว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการที่สุด ก็คือนิ้วของท่านขอรับ นี่ก็คือบันทึก ของบรมครูขงจื๊อ ในหานเฟยจือ นิทานเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ให้แง่คิดกับเราว่า ความยากจนความลำบาก ทำให้ชายผู้นี้ มีศรัทธา ความต้องการความปรารถนา ทำได้ทุกอย่าง วอนขอกราบไหว้ทุกวัน แต่เมื่อเห็นทองคำ เมื่อเห็นนิ้วที่ชี้ แม้แต่ทองคำที่เป็นโม่ ก็ไม่เอา เพราะเขามองเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นทองคำที่เป็นโม่หรือว่าเป็นธรรมะที่สูงส่ง ก็ยังไม่สู้นิ้วชี้ ที่ชี้ สิ่งใดก็เป็นทองได้ เขาอาจจะคิดว่าถ้าเอาไปชี้ภูเขา ภูเขาก็คงจะเป็นทองคำทั้งลูก นี่ก็คือความโลภของคนที่ ต่างวาระ ต่างเหตุปัจจัย ยามยากจน ก็มีความคิด อย่างหนึ่ง ยามได้เห็นผลประโยชน์อันใหญ่หลวง ใจก็กลับพลิก ไปอีกแบบหนึ่ง แม้แต่เซียน ผู้วิเศษ ยังไม่อาจคาดหมายได้ นี่คือใจคน ที่ยากแท้อย่างถึง นิทานเรื่องนี้ ก็นับว่า เป็นแง่คิด ให้เรา ได้เป็นอย่างดี ก็ ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ ผู้สนทุกท่านเสียครับ